คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Passion Film นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะทำคอนเทนต์ทำไวรัลหรือทำโฆษณา หรือไปจนถึงทำภาพยนตร์นะครับ คิดถึง Passion Film ได้เลยนะครับ เขามีอุปกรณ์ถ่ายทำให้เช่าด้วย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปที่เว็บไซต์หรือว่า Facebook ของเขาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากบรรยากาศการรีวิวนาฬิกานะครับ เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วนะผมว่าสำคัญมากกว่าการรีวิวนาฬิกาว่าเรือนนั้นถูกใจเราหรือเปล่าซะอีกนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องวิธีการดูหรือว่าวิธีการสังเกตว่าเครื่องแต่ละเครื่องคุณภาพดีไม่ดียังไง หรือยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เราจะมาทำความรู้จักวิธีการใช้เครื่องหรือว่าข้อควรระวังนะครับ เพราะเครื่องบางประเภทเนี่ยถ้าเราใช้ผิดนี่คือเสียเลย ซึ่งพูดตรงๆเลยเรื่องบางเรื่องนะครับ หลังจากผมเล่นนาฬิกามาเป็น 10-20 ปีเนี่ย ผมก็เพิ่งมารู้เอาเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยแหละ ก่อนอื่นเรามา wrist check กันก่อนนะครับ วันนี้ผมใส่เจ้า Baume & Mercier นะครับ แบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผมชอบมาก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเลยสัก 50-60 ปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ระดับ high-end ระดับหรูเดียวกับพวก Chopard หรือว่าระดับ top ๆเลย แต่ด้วยความที่กลุ่มที่ซื้อเข้าไปเนี่ยเป็นกลุ่ม Richemont Group แล้วกลุ่ม Richemont Group เนี่ยก็ครองแบรนด์อันดับ top ๆไว้เยอะอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นถ้าพูดถึงแบรนด์ top 3 ของโลกเนี่ย Patek Philippe Vacheron Constantin A. Lange & Söhne 2 ใน 3 นี่คือ 2 แบรนด์หลังเนี่ยเป็นของกลุ่ม Richemont Group แล้ว หรือว่าจะพูดถึงแบรนด์ Cartier Jaeger-LeCoultre IWC ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนรู้สึกว่าสูงกว่า Rolex ด้วยซ้ำก็เลยทำให้ Baume & Mercier เนี่ยถูกจัดให้ขายในตลาดที่ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงการทับซ้อนโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ที่วันนี้ผมใส่เจ้า Baume เนี่ยเพราะว่าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเครื่องนี่แหละว่า วิธีการดูว่าเครื่องรุ่นเนี่ยที่ผมบอกว่าดีกว่าเนี่ยมันดีกว่าจริงเหรอหรือว่าผมมโนเอาเอง หรือว่ามันไม่ดีกว่าหรือว่ามันเท่ากัน ซึ่งผมพูดเลยว่าก่อนที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยผมก็ research มานานมากนะครับเพราะว่าช่างนาฬิกาบางคนเป็นระดับเทพๆของฝรั่งเลยนะครับมาแบบมือหนึ่งมือต้นๆเลยเนี่ยก็ยืนยันเป็นเสียงหนักแน่นว่าเครื่อง ETA แต่ละเกรดเนี่ยมันเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่ามีการปรับตั้งเวลาแตกต่างกัน อันเนี้ยก็ตรงกับความรู้แบบไทยๆสมัยผมเป็นเด็กหรือว่าสมัยเก่านะครับหรือว่าผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะคุ้นหูแหละ ซึ่งสำหรับส่วนตัวของผมนะครับพอเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยก็ทำให้ผมไม่ได้อยากได้เครื่อง ETA เกรดสูงๆเลยเพราะว่าก็แค่เอามาปรับตั้งหรือว่าตั้งค่าเวลาใน position ที่มากกว่า ก็ไม่ได้ทำให้เครื่องมันเดินดีกว่า หรือว่าพอผ่านเวลาไปนานๆเนี่ยเครื่องมันก็เดินเพี้ยนอยู่ดีแล้วเราก็มาต้องปรับตั้งเวลาใหม่อยู่ดี ซึ่งตรงนี้ผมพูดเลยนะครับว่าเป็นความเข้าใจผิดโดยสิ้นเชิง ผมไม่รู้ว่าไอ้ต้นตอความรู้ความเข้าใจผิดๆตรงเนี้ยมันมาจากไหนมาจากคนไทยด้วยกันเอง หรือว่ามาจากฝรั่ง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝรั่งหลายคนหรือว่าฝรั่งสมัยก่อนก็เข้าใจแบบนี้เหมือนกัน ก่อนที่จะไปลึกกว่านี้ผมขออธิบาย basic เบื้องต้นสำหรับเพื่อนๆที่ยังเป็นมือใหม่ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือเก่าหรือว่ามีความรู้ตรงนี้อยู่แล้วกดข้ามไปได้เลยนะครับ ผมจะเล่าเรื่องโครโนมิเตอร์ให้ฟังก่อน มาตรฐานโครโนมิเตอร์เนี่ยเป็นมาตรฐานสำคัญสำหรับวงการนาฬิกา นาฬิกาที่จะผ่านการทดสอบเนี่ยต้องส่งเข้าไปให้เขาทำการทดสอบ ซึ่งในการทดสอบเนี่ยเขาก็จะเอานาฬิกาไปวางในแต่ละตำแหน่งแต่ละแบบอย่างเช่น วางหงาย แล้วเขาทำการทดสอบว่าวางหงายเนี่ยเครื่องเดินเพี้ยนกี่วิ วางตะแคงเครื่องเดินเพี้ยนกี่วิ วางคว่ำหน้าเครื่องเดินเพี้ยนเท่าไหร่ แล้วเครื่องที่จะผ่านมาตรฐานได้เนี่ยต้องมีความเพี้ยนบวกลบไม่เกินเฉลี่ย 5 วินาทีต่อวัน ซึ่งเป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับ ผมไม่อยากให้มันยาวจนเกินไป คราวนี้พอกลับมาเป็นความรู้ผิดๆของวงการนาฬิกาสมัยเก่า คือว่าเครื่อง ETA ที่สกรีนบนหน้าปัดหรือว่ารุ่นท็อปสุดที่เขาบอกว่าผ่านโครโนมิเตอร์เนี่ยก็คือก่อนจะออกจากโรงงาน ETA ทำการทดสอบวางในแต่ละตำแหน่ง 5 ตำแหน่งเท่ากับมาตรฐานโครโนมิเตอร์ แล้วทำการปรับตั้งค่าตัวเครื่องให้มันเดินเพี้ยนไม่เกินเฉลี่ย 5 วิต่อวัน แล้วส่งไปทดสอบก็เลยทำให้ผ่านโครโนมิเตอร์ ซึ่งตรงจุดเนี่ยเข้าใจถูกนะครับ แต่ตรงจุดที่เข้าใจผิดคือ กูรูของเราเนี่ยก็บอกอีกว่า เครื่องรุ่นมาตรฐานรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นโครโนมิเตอร์เนี่ยไม่ต่างกันเลยต่างกันแค่ ถ้าเครื่องที่จะให้ผ่านโครโนมิเตอร์ ETA ก็แค่ปรับตั้งเวลาให้มันได้มาตรฐานโครโนมิเตอร์เท่านั้นเอง ซึ่งพอพูดขึ้นมาแล้วเนี่ยของขึ้นนะครับ อยากจะเอาปืนไปยิงไอ้คนที่พูดตรงนี้จริง ๆ ซึ่งทำให้ผมเข้าใจผิดมาเป็น 10 ปี ปืนที่จะไปยิงนี่คือปืนฉีดน้ำนะครับ อย่าเข้าใจผิด ซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นความรู้ที่ทำลายทั้งคนซื้อนาฬิกาทำลายทั้งวงการนาฬิกา แล้วทำลายทั้งผู้ผลิตนาฬิกาด้วย ซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยใครจะอยากซื้อเครื่องรุ่นสูงมาใส่ในนาฬิกาของเรา เพราะว่าคนซื้อเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากได้เครื่องรุ่นโครโนมิเตอร์อยู่ดี เพราะว่าเข้าใจว่ามันเป็นเครื่องแบบเดียวกัน แล้วที่สำคัญเนี่ยก่อนที่นาฬิกาจะออกจากโรงงานแต่ละยี่ห้ออย่างเช่นจะออกจาก Oris หรือว่า Longines เนี่ยเขาก็แค่ปรับตั้งเครื่องให้มันบวกลบไม่เกิน 5 วินาทีต่อวัน เท่านี้ก็ไม่ต่างจากเครื่องโครโนมิเตอร์แล้วใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนาฬิกาในคอลเลกชันผมหลายเรือนนะครับที่ไม่ใช่เครื่องโครโนมิเตอร์ก็เดินบวกลบไม่ถึง 5 วินาทีต่อวันในค่าเฉลี่ยของการใช้งาน ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ไม่ต่างจากเครื่องโครโนมิเตอร์ใช่ไหมล่ะหรือว่าไม่ต่างจากเครื่องโรเล็กใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่นะครับ เครื่องระดับสูงของ ETA เนี่ยก็จะไม่แตกต่างจากเครื่องระดับสูงของแบรนด์ดังๆ อย่างเช่น Rolex คือเขาจำเป็นจะต้องใช้ชิ้นส่วนสำคัญอย่างเช่น Hairspring หรือว่า Balance Wheel ที่มาจากวัสดุพิเศษ ซึ่งจริงๆแล้ว ETA ก็ไม่ได้ผลิตขึ้นมาเอง หรือว่าแม้กระทั่งก่อนนั้นเนี่ยยาวนานมาเลยเนี่ย Rolex ก็ไม่ได้ผลิตขึ้นเอง ซึ่งชิ้นส่วนพิเศษแต่ละชิ้นเนี่ยจะเป็นที่มาของความเที่ยงตรงที่เพิ่มขึ้น ผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะครับ ก็คือ hair spring หรือว่าเส้นใยของจักรกรอก อันนี้ผมขอออกตัวไว้ก่อนว่า ภาษาไทยผมรบกวนเพื่อนๆ อาจจะต้องหาคำแปลเองนะ เพราะว่ามันหา research ค่อนข้างยากแล้วผมไม่ใช่ช่างนาฬิกา ผมกลัวจะเรียกผิด เอาเป็นว่าหลังจากนี้ผมขอทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเยอะนิดนึงนะครับ ตัว hairspring เนี่ยของเครื่องระดับท็อปหรือว่าระดับ chronometer ของ ETA เนี่ยจะใช้วัสดุเป็น Anachron ส่วนถ้าเป็นเครื่องแบบ standard หรือ Elever เนี่ยจะใช้แบบ Nivarox โอเค ถ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวอาจจะไม่เข้าใจ เครื่อง ETA จะแบ่งออกเป็น 4 เกรดนะครับ standard คือต่ำสุด Elever คือเกรดสูงขึ้นมา เกรดท็อปก็คือเกรดอันดับ 3 เกรด chronometer คือเกรดสูงสุด ปกติเนี่ยเครื่อง standard กับ Elever ส่วนใหญ่จะเหมือนกัน แต่เครื่องแบบ Elever เนี่ย ETA ก็อาจจะให้สามารถ custom อะไหล่บางชิ้นได้ อย่างเช่น สามารถสั่งเปลี่ยนระบบ shock system จาก Etashock มาเป็น Incabloc ได้ ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดสำคัญนะครับสำหรับการสังเกตว่าเครื่องรุ่นไหนเป็นรุ่นระดับ Elever หรือว่าเกรด 2 เพราะว่าถ้าเป็นเกรด standard เนี่ยจะไม่สามารถอัปเกรดจาก Etashock ไปเป็น Incabloc ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอเครื่องที่ใช้ระบบ shock system แบบ Incabloc เนี่ยก็แสดงว่าเป็นเครื่องระดับ Elever ขึ้นไป แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราเจอเครื่องที่ใช้ระบบ shock system แบบ Etashock เนี่ยก็แปลว่ามันอาจจะเป็นได้ทั้ง standard หรือว่า Elever ที่เป็นแบบเดิมๆ ไม่ได้อัปเกรด โอเค กลับมาถึงเรื่อง hairspring กันต่อนะครับ เจ้า hairspring เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่สร้างความเที่ยงตรง เพราะว่า hairspring แบบ Anachron เนี่ยก็จะมีความเที่ยงตรง หรือว่ามีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิน้อยกว่า แล้วก็รวมถึงมีผลต่อ magnetic field หรือว่าสนามแม่เหล็กน้อยกว่า ซึ่งเจ้า hairspring นี่แหละเป็นหัวใจสำคัญของการรักษาความเที่ยงตรงของนาฬิกาเลย ซึ่งจริงๆ เจ้า Nivarox 2 ที่ใช้ในเครื่อง Standard กับ Elever เนี่ยเป็น hairspring ที่ดีมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้า Anachron เนี่ยเป็น hairspring ที่ดีที่สุดในโลกแล้ว เขาบอกว่ามันจะมีดีใกล้เคียงกันก็เฉพาะ hairspring ของ Rolex คือเจ้า Rolex Betachrome ซึ่งเขาว่ากันว่าเจ้า Rolex Betachrome เนี่ยเป็น hairspring รุ่นเดียวที่พอจะเทียบเคียงได้กับ Anachron ทั้งในแง่ของคุณภาพหรือว่าเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิต โอเค มาพูดถึงอีกชิ้นส่วนที่สำคัญมาก ๆ ไม่แพ้กันกันต่อนะครับ เป็นชิ้นส่วนที่อยู่ติดกันก็คือ balance wheel จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ให้เราใช้สังเกตเลยนะครับว่าเครื่องรุ่นไหนเป็นเกรดไหน เพราะว่าเป็นส่วนเดียวที่ไม่สามารถสั่งเปลี่ยนหรือว่าสั่ง custom ได้จาก ETA นะครับ ETA จะระบุมาเลยว่าถ้าเครื่องเกรด Standard หรือว่า Elever เนี่ยจะใช้ Balance Wheel แบบ Nickel ส่วนถ้าเป็นระดับท็อปหรือระดับ chronometer เนี่ยจะใช้เป็น Crusader ซึ่งมีวิธีสังเกตคือรูปทรงของตัวขานะครับที่อยู่ในวงจักรเนี่ยมันจะแตกต่างกัน ถ้าเป็นแบบนิกเกิลเนี่ยจะเป็นแบบตรงๆ แต่ถ้าเป็นแบบ Crusader เนี่ยจะเป็นแบบ shape เว้าเข้าไป ซึ่งผมจะขึ้นรูปให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะครับ คราวนี้ถ้าเราเห็น balance wheel เนี่ยมีรูปทรงแบบ Crusader เนี่ยเราก็แน่ใจได้เลยว่าเป็นเครื่องรุ่นท็อปหรือว่า chronometer แน่นอน ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับเครื่องรุ่นท็อปหรือ chronometer เนี่ยไม่แตกต่างกันเลย แตกต่างกันแค่ chronometer ก็เอาไปปรับตั้งค่าเวลาให้ผ่านมาตรฐาน chronometer เท่านั้นเอง แต่ราคาเครื่อง chronometer จะแพงกว่ามากนะครับเวลาเราซื้อนาฬิกา เพราะว่าการส่งไปให้ผ่านมาตรฐาน COSC หรือ chronometer เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอยู่พอสมควร ซึ่งตรงเนี้ยถ้านาฬิกาของเราเป็นแบบโชว์เครื่อง ซึ่งระยะหลังเนี่ยผู้ผลิตก็รู้ก็ตั้งใจจะทำมาให้เป็นแบบโชว์เครื่อง เราก็จะสังเกตได้ง่ายขึ้น แต่ว่าก็ต้องมีเทคนิคนะครับ เพราะว่าปกติถ้านาฬิกากำลังเดินอยู่เนี่ยตัว balance wheel เนี่ยจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาด้วยความเร็วค่อนข้างสูงตลอดเวลา เราจะมองไม่ทันหรอกว่าเป็นรูปทรงแบบไหนนะครับ แต่เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นจะต้องรอให้นาฬิกาหมดลานหรือหยุดเดินไปจนถึงจะเช็คได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแค่ดึงเม็ดมะยมเพื่อแฮกเข็มวินาทีเนี่ยเจ้า balance wheel ก็จะหยุดแล้วนะครับ อันนี้สำหรับนาฬิกาที่สามารถแฮกเข็มวินาทีได้นะ โอเค คราวนี้ก็จะเกิดคำถามขึ้นอีกหนึ่งคำถาม ถ้าเราเห็น balance wheel มีขาเป็นแบบนิกเกิลล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นเกรด standard หรือว่า e-labor คำตอบง่ายๆ ให้เดาคร่าวๆ ก็คือว่าถ้าเป็นเครื่องสำหรับนาฬิกาแบรนด์ no name หรือว่าแบรนด์เล็กๆ มากๆเลยเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีโอกาสได้เครื่องในแบบ standard ค่อนข้างสูงหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นนาฬิกาแบรนด์เนมอย่างเช่น Oris Longines หรือว่า Tag Heuer อะไรพวกนี้ที่มีแบรนด์ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ปกติจะใช้เกรด e-labor ขึ้นไปอยู่แล้ว หรือถามกลับกัน ถ้าเราเห็นขาเป็นแบบ Crusader เนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นท็อปหรือว่า chronometer ง่ายๆเลยนะครับ ถ้านาฬิกาที่ผ่านมาตรฐาน chronometer เนี่ย จะมีใบ certificate และปกติส่วนใหญ่ที่หน้าปัดจะเขียนไว้เลยว่า chronometer แต่มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเราไปเจอเครื่องที่ถูกเปลี่ยนมาหรือเป็นเครื่อง fake เครื่องปลอมเครื่องจากนาฬิกาปลอมเนี่ย ส่วนใหญ่จากจีนเนี่ยเขาจะพยายามทำ balance wheel ให้มีรูปทรงเป็นแบบ Crusader เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมพูดนี่คือในมาตรฐานเครื่องจากโรงงานเครื่องของแท้ที่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนมา หรือบางครั้งตรงเนี้ยก็เป็นจุดไว้ใช้สังเกตนาฬิกาปลอมได้เลยนะครับ อย่างเช่น นาฬิกา Tissot Lumiso Date ซึ่งเป็นนาฬิกาแบรนด์ luxury เริ่มต้นเนี่ย ปกติเขาจะใช้เครื่องเกรด A Label เท่านั้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาฮิตมากนะครับ เดือนนี้ผมก็ทำรีวิวไว้แล้ว เพราะว่าผมมีอยู่ในคอลเลกชันด้วยความที่เขาฮิตเนี่ยก็มีของจีนเป็นของก๊อปเยอะ แต่ของจีนของก๊อปเนี่ยจะใช้เครื่องที่มี balance wheel เป็นรูปทรงแบบ Crusader เพราะฉะนั้นจะเป็นจุดสังเกตเลยว่าอันเนี้ยไม่น่าจะใช้ของแท้นะครับ เพราะว่าของแท้เนี่ยเขาเป็นเครื่องเกรด A Label เท่านั้น โอเค พูดมาตั้งนานเกือบลืมพูดถึงว่าทำไมมันถึงสำคัญนะครับ ความสำคัญของโลหะที่มาใช้ทำเป็นเจ้า balance wheel นี่ก็คือว่าโลหะแบบ Crusader เนี่ยจะมีความทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมากกว่าโลหะแบบนิกเกิล เพราะฉะนั้นเครื่องที่ใช้ balance wheel แบบ Crusader เนี่ยก็จะมีความเที่ยงตรงทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศร้อนหนาวเนี่ยมากกว่าเครื่องที่ใช้ balance wheel แบบนิกเกิลและที่สำคัญด้วยความที่เป็นโลหะที่แข็งแรงกว่าเนี่ยก็จะทำให้เขามีความทนทานต่อความเพี้ยน หรือว่ามันมีความผิดเพี้ยนน้อยกว่า หรือแม้กระทั่งการใช้งานระยะยาวเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะเพี้ยนน้อยกว่าโลหะแบบนิกเกิลอยู่พอสมควร ด้วยความที่เขาบิดเสียรูปยากกว่า ก็เลยมีโอกาสให้เกิดความผิดเพี้ยนน้อยกว่า ซึ่งอันที่จริงคือถ้าเครื่องระดับสูงเนี่ยก็จะใช้ Crusader เนี่ยแหละในการทำ balance wheel เกือบทั้งหมด ซึ่งตรงจุดเนี้ยก็อยู่ที่ว่าเราให้ความสำคัญมันไหมนะครับ ก็เหมือนกับถามเราว่าเครื่อง Rolex มันดีกว่าไหม ถ้าเราบอกว่าก็แค่มันมีโอกาสเที่ยงตรงมากกว่าทนทานต่ออุณหภูมิมากกว่า หรือว่าความผิดเพี้ยนระยะเวลาผ่านไปมีน้อยกว่า ก็แค่นั้นเองไม่ได้มีความสำคัญอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแบบเนี้ยเราก็สามารถสรุปได้ว่าเครื่อง Rolex ก็ไม่ได้ดีกว่าเครื่อง ETA ระดับล่างหรอก แต่ในทางกลับกันสำหรับผมนะ เครื่องระดับท็อปเนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่าเครื่องระดับล่างอยู่พอสมควร ก็เหมือนกับความแตกต่างระหว่างเครื่อง Rolex กับเครื่องระดับล่างนั่นแหละ เพราะถ้าเป็นเครื่องระดับท็อปหรือ chronometer ของ ETA เนี่ยก็ใช้วัสดุทำ balance wheel วัสดุเดียวหรือว่าเกรดเดียวกับ Rolex เลย หรือว่าไม่ว่าจะเป็น hairspring หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ใช้เกรดเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันถึงไม่แปลกที่เวลาเอาไปทดสอบความเที่ยงตรงเนี่ยมีความเที่ยงตรงไม่ต่างกัน หรือจะเอาให้ชัดๆเราลองมาดูอีกชิ้นหนึ่ง ผมยกตัวอย่างอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับเครื่องเกรด Standard e l e b e r หรือว่า Top กับ Chronometer เนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันคือเครื่องแบบ Standard กับ e l e b e r เนี่ยจะใช้ Main Spring แบบ Nivaflex NO นะครับ ส่วนเครื่องรุ่นท็อปหรือว่า Chronometer เนี่ยจะใช้ Main Spring แบบ Nivaflex NM ตรงเนี้ยมันแตกต่างกันยังไง ถ้าเราดูสเปคจากหน้ากระดาษของ ETA เนี่ยเขาจะระบุไว้เลยนะครับว่าเจ้า Nivaflex NM เนี่ยที่อยู่ในเครื่องรุ่นท็อปหรือ Chronometer เนี่ยถ้า Main Spring ถูกขดไปในช่วงครึ่งหนึ่งของกำลังเต็มเนี่ยเขาจะมีกำลังอยู่ที่ 11.86 นิวตันต่อมิลลิเมตร ซึ่งตรงนี้จะเท่ากันทั้ง Nivaflex NM กับ NO บนเครื่องทั้ง Standard หรือว่าทั้ง 4 เกรดของ ETA แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือหลังจากผ่านเวลาไป 24 ชั่วโมงเนี่ยเจ้า Nivaflex NM บนเครื่องท็อปหรือ Chronometer เนี่ยจะยังคงรักษาพลังอยู่ที่ 8.92 นิวตันต่อมิลลิเมตร แต่ถ้าเป็น Nivaflex NO บนเครื่อง Standard หรือ e l e b e r เนี่ยจะเหลือลดลงเหลือที่ 8.83 นิวตันต่อมิลลิเมตร เหมือนตัวเลขห่างกันไม่เยอะนะครับ 8.92 กับ 8.83 แต่เนี่ยมันก็คือหลังจากผ่านไป 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งหลังจากผ่านไป 24 ชั่วโมงมันก็จะมีความแตกต่างกันมากเรื่อยๆ และที่สำคัญเนี่ยมาตรฐาน COSC Certificate หรือว่า Chronometer เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญมากนะครับว่าความเที่ยงตรงระหว่างที่เครื่องมีพลังงานเต็มนะครับกับหลังจากผ่านไป 24 ชั่วโมงเนี่ยว่ามีความเดินเที่ยงตรงต่างกันขนาดไหน ซึ่งตรงเนี้ยบริษัทผู้ผลิตเขาเลย calibrate นะครับเจ้า mainspring ตัวเนี้ยให้มันสามารถรักษาความเที่ยงตรงหรือรักษาความสม่ำเสมอ ระหว่างตอนที่ตัวเองมีพลังงานเต็มกับตอนที่ผ่านไป 24 ชั่วโมงเนี่ยให้แตกต่างกันน้อยที่สุด ซึ่งตรงจุดเนี้ยก็เป็น trick หนึ่งที่เขาเอามาใช้นะครับ รวมกับอีกหลายๆ trick ที่ทำให้เวลาเครื่องเขาเอาไปทดสอบหรือเวลาการใช้งานจริงๆเนี่ยเครื่องเขามีความเที่ยงตรงมากขึ้นกว่าเครื่องระดับล่าง ซึ่งจริงๆ ก็จะมีข้อมูลทางด้านเทคนิคค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นตรง escapement เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่มีความแตกต่างระหว่างระดับล่างกับระดับบนมากเลย แต่ว่ามันเป็นเรื่องของเทคนิคผมว่าเพื่อนๆฟังไปก็อาจจะเบื่อนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นเครื่องรุ่น standard หรือ Elevator เนี่ยจะใช้ ruby แบบหนึ่งหรือว่าที่เราเรียกว่า jewel หรือว่าเม็ดทับทิมเนี่ยคนละแบบกัน ซึ่งจะส่งผลต่อความทนทาน มาถึงตรงเนี้ยหลังจากที่ผมคิดว่าจะพูดให้กระชับที่สุด แล้วก็จะได้พูดเรื่องข้อควรระวังในการใช้งานในแบบต่างๆ อย่างเช่นเครื่อง 7750 ควรต้องมีการระวังยังไง ซึ่งถ้าจะพูดต่อก็คงจะยาวก็เลยจะขอยกไปเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ เดิมว่าจะทำแค่คลิปเดียวรวดเดียวเกี่ยวกับเครื่องเลย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้ คอนเทนต์ที่ทำ research มา หรือว่าหาข้อมูลมาเล่าให้ฟัง หรือรวมถึงคลิปรีวิวนาฬิกาจากคนที่ซื้อมาใช้งานเองแบบผมเนี่ย อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ หรือว่าถ้ามีความคิดเห็นหรือคอมเมนต์หรือว่าผมผิดพลาดประการใดนะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจหรือแก้ไขหรือว่าผมจะได้เข้าใจใหม่ให้มันถูกต้อง ขณะนี้เป็นเวลา 21:01:58 นาทีขอบคุณครับ